ลองสลับสับเปลี่ยนอารมณ์สักนิดหนึ่งเป็นภาพคุณยาย เก้าสิบสาม ปีสู้ชีวิตเผื่อใครกำลังท้อชีวิตดูผ่าน
ค่ะ
TikTok หน่อยนะฮะโดยมีผู้ที่เขาลงภาพ TikTok เอาไว้เขาเข้าไปคุยกับยายเดี๋ยวจะเปิดเสียงให้ฟังฮะแล้วประเด็นคือ
ค่ะ
เก้าสิบสาม คือเอาจริงตอนกล้องมือถือจับหน้าคุณยายเนี่ยผมเข้าใจว่าตายายฝ้าฟางและยายขายผัดไทยคนเดียวฮะเห็นบอกว่าไม่มีลูกไม่มีหลาน
อืม
เขาก็ถามบอกยาย เก้าสิบสาม ปีแล้วแล้วเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยยายทำยังไงยายก็บอกก็ไปหาหมอเองแล้วเขาก็ถามยายอีกบอกยายเหลือกับข้าวเท่าไหร่ยายบอกเหลือไม่กี่กองหรอก เก้าสิบสาม นะฮะยังสู้ชีวิตไหนฟังเสียงคุณยายตอนที่ลูกค้าไปเจอหน่อยฮะ
แล้วลูกหลานยายไปไหนอะ
ยายไม่มีใครหรอกลูกยายไม่มีพี่น้องแล้ว
อ้าว
เมื่อก่อนยายก็อยู่เนี่ยอยู่ตรงไอ้บ่อนไก่ลุงปิดเนี่ย
รอ
แล้วพี่น้องเสียหมดลูกยายเสียหมด
อ้าว
ยายก็หากินยายคนเดียวเนี่ย
เอาลูกเป็นไรเสียยาย
มันตายตั้งแต่เล็กๆก็ลูกกี่กล่องคะ
กล่องเดียวจ้า
มันเสียตั้งแต่เล็กๆ
มันเหลือได้กี่กล่องอะ
มันก็เหลือแค่นี้เนี่ยเหลือหน่อยเดียว
มันได้กี่กล่องอะ
นะประมาณสามสี่กล่องก็หมด
อ่าเอาหมดเอาหมดนั่นเลยอะ
เอาหมดเลย
อ่าสามสี่กล่องมา
คราวนี้ชาวบ้านขอเอาหมดแล้วประเด็นก็คืออีกภาพหนึ่งฮะยายเนี่ยจะขายอยู่ตรงบริเวณตลาดเขาเรียกอะไรนะตลาด
บ่อนไก่
บอนไก่ริมน้ำ
บ่อนไก่ ใช่ตอนเช้า
แถวนครสวรรค์ไหนๆเปิดเสียงมันมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
อืม ค่ะ
ขอดูหน่อยฮะ
จะอยู่คนเดียวอย่างนี้เนี่ยสบายใจดีลูกยังไม่วุ่นวายกับใครเช้าเราก็อาบน้ำมาเย็นเราก็กลับบ้านไปอาบน้ำนอนแค่นั้นสบายมาก
อืมแล้วเวลาเจ็บป่วยอะ
เจ็บป่วยยายก็ไปโรงพยาบาลคนเดียว
ไปเอง
ไปเองไม่เรียกใครไม่หาใครทั้งนั้น
อ๋อ
มันจะตายตรงไหนก็ช่างมัน
คือชีวิตของคน เก้าสิบสาม ปีนะฮะไม่มีลูกไม่มีหลานอยู่ตัวคนเดียวเข็นรถเข็น